อะไร เริ่มอะไรนะ น้ำหูน้ำตาไหลใช่ไหมนิคมเธอพอได้ยินเสียงเพลงฉันร้อง จอดไว้แล้วนะคะแม่นิวได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแม่นิวจ๋าที่มาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเนาะ ขอบคุณนะครับนิคมลมโชย นะคะผม อืม ขอบคุณแปลกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่นิวด้วยนะคะ นิคม เป็นยังไงนิคม นิคมเธอเป็นยังไง แล้ววันนั้นเธอไปไปโผล่บ้านนั้นได้ยังไง เธอรู้จักเขาด้วยเหรอนิคม ฮะเพื่อนกันหรือเปล่า เพื่อนสนิทหรือเปล่านิคม หืม วันนั้นไปเจอที่บ้านนั้นได้ยังไงเนาะเพื่อนสนิทใช่ไหมนิคมเธอ นะคะ คุณธนงดงมาดานสวัสดีครับ คุณธนงดงมะขาม สวัสดีครับ คุณธนงดงลิ้นจี่สวัสดีครับ คุณธนงดงตาลสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจกอดๆครับผม คุณนิคม ยามลมโชยมา พา พามาเจอแต่คนแก่ๆป๋อ หมามันก็เหมือนมะพร้าวนั่นแหละลมโชย นิคมลมโชยมันก็เหมือนมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน เอ้ยนะจ๊ะลมโชยลมโชย มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันนะจ๊ะ นะ มะพร้าวอ่ะยิ่งแก่ยิ่งมันกินได้ทั้งน้ำกินได้ทั้งเนื้อนะจ๊ะแต่มะพร้าวอ่อนนี่กินได้แต่น้ำนะจ๊ะลมโชย นะ เห็นไหม เห็นไหมนู่ นี่ ดู นี่ดู ดูค่ะทุกคนดูทุกคน เยอะ นี่ลมบ้านเราอย่างนี้ทั้งวันเลย สองวันสองคืนแล้วนะคะลมแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ดู ดู ดูค่ะ นี่จ้ะ นะคะ วันนี้ก็อีกแล้วนะคะวันนี้นี่อย่างนี้เลยค่ะทุกคน ต้นยางโอนเอ็นเลยนะคะนี่ นะคะ นะ นี่ดูมะละกอเรา ไม่กระดุกกระดิกเลยมะละกอเราไม่กระดุกกระดิกเลย ร่วงจะร่วงไม่ร่วงน่ะ นี่ต้นอื่นนะต้นยางโอนเอ็นตามลมนะแต่มะละกอเรานี่ยัง มะละกอเรายังแบบ <laughs> ยังนิ่งอยู่นะลูกไม่ยอมร่วงนะมะละกอเรานี่ดู นะ เนี่ยสภาพลมบ้านเรานี่ นะคะ หนูดูนะคะนี่ค่ะ นี่แหละมาเป็นแบบนี้นะคะ เนาะ นี่ เรามาเป็นเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาทั้งวันเลยค่ะ กลางคืนก็มานะจ๊ะ เนาะอ้าวไม่ไปเล่น ไม่ไปเล่นหอย นี่พี่วันนี้ ไม่ไปเล่นหอยนี่พี่วันนี้อ๋อวันนี้ไม่มีนะคะนิคมฝนไม่ตกเนาะมีแต่ลมนะฝนไม่ค่อยตกก็เลยอ่า ไม่ค่อยมีไม่ค่อย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ไปเนาะวันนี้มันไม่ได้ไปริมคลองนะ นะจ๊ะไม่รู้อ่ะก็ก็น่าจะไปเจอแต่เจอแต่หอยโข่งแหละครับนิคม เนาะพอหอยขมนี่หอยขมนี่หอยขมหอยจุ๊บนี่ก็น่าจะ ไม่เหลือนะ หอยโข่งนี่บางคนเขาก็ไม่กินนะ นะครับนิคมครับผม นะคะ สวัสดีคุณยายหนุนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายนะคะคุณยายหนุนขอบคุณมากๆค่ะ นะคะคุณธนงสวัสดียายหนุนนะคะคุณบุภาสวัสดีคุณยายหนุนนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณยายหนุน นะคะขอบคุณมากๆที่มาทักทายนะ เนาะ อืม เงียบละเห็นไหม เงียบละโอ้โหเมื่อกี้นี่ นะ ฝนลินจ้าฝนลินนะคะโอ้บ้านยายหนุนฝนตกแล้ว โอเคค่ะนะ ก็แสดงว่าเออใช่ไหม ก็เป็นไปตามที่ข่าวบอกเนาะที่อุตุบอกนะอุตุ อุตุบอกเนาะมีฝนแล้วมีฝนแล้วใช่ไหมคุณยายหนุนนะ นะคะแต่ของแหม่มยังเป็นลมอยู่เลยอ่ะยังมีลมตลอดเลยทั้งวันทั้งคืนเลยยายหนุน สองวันสองคืนแล้วค่ะ นะยายหนุนนะ นี่เงียบละเดี๋ยวสักพักนึงก็มาอีกอ่ะ นะ เนาะ ยายหนุนสวัสดีคุณธนงนะคะ อ่านิคมสวัสดียายหนุนหมุนติ้วติ้วทูจ้านะ แล้วทำไมถึงไปเรียกเขาหมุนติ้วติ้วล่ะนิคม เพราะอะไร